สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
หมุนดิหมุนตามหมุนตามหมุนตาม
ชาตินี้ก็สาแก่ใจ ซาบซึ้งสวงในอกเรา โบราณท่านว่า รถนอนมันเหมือนงูเห่า หนึ่งคืนครึ่งวันไปเล่า เพิ่งถึงแชงกาลีลา
เร็วจังนะ 5 ชั่วโมง
นี่เรากำลังจะไปประตูช้างม้ามังกรหยก
เมื่อกี้ไม่ใช่
ช้างม้าฟ้าฟื้นเฮ้ยควรหยิบกล้องมาดีกว่า
ในที่สุดก็เช้าครับ ผ่านมากว่า 10 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงนรกที่กว่ากูจะหลับล่อไปตี 3เยี่ยมจริงๆครับดูสภาพรถนอนครับ นี่เป็นช่องแอร์ที่เขาเอาแอร์ออกครับ อันนี้เป็นหน้าต่าง ครับ โอ้โห คุณพระคุณเจ้า
เป็นไงบ้างทุกคน
อัดวิดีโอนะครับ
อัดอยู่
ตอนนี้ เรานั่งรถบัสมากว่า 14 ชั่วโมง นั่ง
ไม่ได้นั่งสินอน นอนมานอนมา
เป็นรถบัสที่ โคตรเท่ กรุงเทพไม่ไปได้ยันยะลา
ไม่แต่ว่ามันมีพักนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาว่าพักตั้งแต่เที่ยงคืนน่ะถึงกี่โมงว่าเขาห้ามวิ่ง
โอ้ยพักนานมาก
แต่ว่าเมื่อเช้าอ่ะ คือตี 3ผมตื่นมาแล้วอ่ะเอ้ยรถจะออกไหม
ไม่ออก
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 ตี 5ออกไหมไม่ออก ออก6:30
เออเช็คอาการพี่ซุนได้ปะ
พี่ซุนโอเคพี่ซุนนอนสบาย
แล้วก็บนรถนี้สามารถสูบบุหรี่ได้ด้วยนะครับผมจะบอกว่า เพื่อนร่วมชาติของเราคนที่5ฝั่งโน้น
แล้ว
ไม่ต้องแพนอ่ะ
ฝั่งโน้นที่นั่งกับเราสูบบุหรี่ชอบบุหรี่มาสูบครับ
ช็อกเลยครับช็อกเลย
ช็อกเลย เปิดกระจกก็หนาว
แต่เขาก็ไม่ได้สูบแล้วนะหลังจากนั้นนะสูบไป3-4ตัวแล้วเราไอกันจนต้อง
ตื่นมาหัวเปียกเลยฮะ
ไม่คือ
นี่ <laughs> กินไม่หยุดเลย
ต อนรถจอดอะเที่ยงคืนอะคือร้อนมากอะร้อนแบบร้อนมากๆเลย เออ
รวมๆแล้วรีวิวรถคันนี้ให้หน่อยดิ
พอ ก็จาก10 10 10นะครับ ให้หนึ่ง
เท่าไหร่
อยู่ไปเดี๋ยวก็ชินเองเอางี้ดีกว่า
เราต้องฝึกฝนการที่เราจะไปเที่ยวนะเราต้องเจออะไรที่มันคาดคิดไม่ได้
เรารู้ว่าเรามาลำบากเราไม่ได้มาสบาย
แต่มึงให้เท่าไหร่คะแนน
แล้วก็หนึ่งครับผม
ให้8ครับ hardcore นี่ชอบ
โอ้ยโคตรซาดิส หนึ่งพอเหมือนกัน
ก็อย่างที่เห็น ว่าเรา
รถเมล์ปล่อยกูลงนี้
เด้พวกแกไม่รู้หรอกว่าฉันจะพาไปที่ไหน ว่าแต่ไปทางไหนฉันจำไม่ค่อยได้นี่นะบีบแต่ทันทีนะ โชว์บู
เอาเลิกเอาชัยก่อนเลย
โชว์บูว่าฉันเป็นคนพื้นที่
ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง 4,500 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยก็คือ หิมะตก สุดยอด ดูเต็มเสื้อเลย
ชื่นมากเลยฮะ หิมะครั้งแรกของฉันนี่แบบว่าตื่นตาตื่นใจอยากจะเอาหัวไปข้างนอกจริงๆแต่กลัวสลิงคาดหัวขาด
โอ้มุมดีมากเลย
ตอนนี้ทุกคนขมักเขม้นกับการถ่ายรูป วิดีโอนะ ใช่ดุกดิกดุกดิก เขาดูสนุกสนานกันฮะแต่คนถ่ายอาการไม่ค่อยดีอะไร
และนี่ คือไส้กรอกของจีนเป็นไงฮะใหญ่ยาวรับรอง
พี่กากินอะไรอ่ะดูหน่อย
เรากินไก่ทอดไปกินให้ดูไหม
มาทั้งปาก
ไหนขอจิ้มหน่อยสิ
เริ่มก่อนเลย
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านฮอตฮอตใจกลางเมืองเต้าเฉินและหนุ่มสุดหล่อของเรา very good yes โอเค
เออ
และมองไปด้านนู้น จะเห็นขาหมูที่หมักบ่มเป็นปกติเราจะเห็นแดดเดียวแต่นี่หมักไปแล้วกว่าพันแดดคุณซุนครับผม
เชฟซุนโคบายาชิ
เรากำลังทำอะไรอยู่ครับผม
ปรุงน้ำจิ้มครับ
และที่ถือนี่คืออะไรครับผม
น่าจะเป็นโคจูจังครับผม
วัตถุดิบจะมีอะไรบ้างครับวันนี้อันนี้เป็น
บลูเบอรี่บลูเบอรี่
บลูเบอร์รี่นะ
ฮะ
พริกป่นไทย
อันนี้เป็นผงหมาล่าอย่าไปเชื่อคุณเชฟซุนมากครับผมไม่ใช่คนละ
ตกลงกูเชื่อถือได้ไหมคนเนี้ย
ไม่ได้เท่าไหร่ครับ และนี่เป็นการปรุงน้ำจิ้มสูตรเด็ด
โอเค
เชื่อผมผมไม่ทำให้คุณผิดหวังเริ่มต้นจากพริกที่รองก้นเป็นน้ำจิ้มแจ่ว อันนี้เป็นพริกที่จะไม่เจอหมาแล้วพริกหมาลา
พริกอะไรวะ วะหมาล่าไอ้
อันนี้ช่วยเพิ่มความหอมกลิ่นคล้ายๆ
ไหนยกมาดมไม่ใกล้นะ
พริกเผาป่ะเราเอาไป4 เม็ด5 เม็ด เพิ่มรสชาติที่หอมอร่อยและนี่ น้ำมันอันนี้พูดถึงทีไรต้องเศร้า
น้ำมันอะไรวะ
น้ำมันหงอย
น้ำมันหอยไอ้
น้ำมันหงอย
กลับมาอีกครั้งกับเชฟซุนโคบายาชิ
อันนี้เป็นน้ำมันอะไรครับ
อันน้อง ทำไมพี่หัวเราะกัน
น่าจะเป็นน้ำมันเบนซินนะ
วันนี้เราจะมี challenge กันนะครับว่าใครจะปรุงน้ำจิ้มอร่อยที่สุดนะครับผมส่วนของผมเนี่ย เลือกเองได้เลยส่วนประกอบแต่ว่าผมมั่นใจเลยว่าสูตรผมเนี่ยต้องอร่อยที่สุดแน่นอน อันนี้เป็นพริกที่พูดถึงแล้วรู้สึกเศร้า
ทำไมครับ
พริกเหงา ฮะ พริกเผาไอ้ควาย
วันนี้มาลองปรุงน้ำจิ้มด้วยตัวเองครั้งแรกครับ
Challenge
อ่านตัวหนังสือไม่ออกว่าอะไรคืออะไรแถมยังเอามือจิ้มก็ไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง
อย่างว่านี่
ไปดีกว่า ไหนใครเป็นกรรมการ
อันนี้เป็นการชิมน้ำจิ้มถ้วยแรกจากเชฟสมาย กินเป็นไงครับ
ทำไมกายทำหน้างั้น
กินดีนะฮะแล้วกินแล้วครับ
แต่ยังไม่รู้รส
อันนี้เป็นผลงานของเชฟสมายป้าบ
เขาให้ ดูหน้าไก่
เอาไป-10เลย
ของเชฟซุนครับ จ้างผมเองเชฟซุน
น้ำจิ้มมันเอาไปเททิ้งได้ป่าวะ กูอยากปรุงใหม่
เบาเบา
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยมีหวังหน้าอย่างนี้มีหวัง
อันนี้ยังโอเคค่ะเอาไป 6.5
โอ้โห ไอเชฟป้อมสั่ง
อันนี้ดูน่ากินอันนี้ดูน่ากิน อันนี้ดูเข้มข้น
อันนี้ของใครอ่ะ
เหมือนซอสโคชูกะโคชูจัง
โคชูจัง
โคชูจัง
จังไร
แต่ชามแรกติดปากอยู่เลยอ่ะ
กูว่าไก่ กูว่าวันนี้ไก่
ไก่ชิมอันนี้สูตรสอง
สูตรสองของเชฟซุน
อันนี้เค็มไปหน่อยนะ
ให้กี่คะแนน
เอาไป3คะแนน
อะไรวะกูได้-10คนเดียวเลยวะอันนี้ของเชฟซุนสูตรสอง ปรุงให้เชฟนิว
อันนี้อร่อย
ผ่าน
เต็ม10
อันนี้เอาไป8เพราะว่ามีความเปรี้ยวมันมีความเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวอร่อยเปรี้ยวอร่อย
เชฟมุก กูได้-10ไปแล้วดูดิมึงจะได้อะไร
สารความอร่อย กูว่าไก่แตก
สีหน้าเดียวกูตอนชิมเลย เชฟกาย เต็ม10ครับผมเชฟกาย
เอาไปเทสเอาไปเทส เอาไปเทส
ยังหนักกว่ากู เดี๋ยวก่อน
ไม่ชิม
มึงชิมของกู-10ดีกว่ามึงวะดีกว่ามึงวะ เขาไม่เตะทิ้ง เฮ้ยน้ำจิ้มสูตรแห้งเว้ยอันนี้
เฮ้ยเปรี้ยวอ่ะ
เชฟปอ
มีดูแลกูด้วยนะ
ปึ๊บคำแรก
อันนี้กินได้ ไป6คะแนน
และผู้ที่ชนะในการแข่งขันน้ำจิ้มสูตรเด็ดวันนี้ได้แก่เชฟซุนโคบายาชิ
แม่